ดีค่ะ โอลิฟค่ะ โอลีฟศศิชาดวงเกตมิสแกรนด์นครพนม
อ่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราอัปเกรด
ค่ะ
อัปเกรดมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้ อัปเกรด physical ใช่ไหมคะก็มั่นใจมากขึ้นนะ
เออ
มั่นใจมากขึ้นใส่เสื้อผ้าสวยมากขึ้นค่ะ ห้องเสื้อก็ชอบ
ห้องเสื้อชอบเลย
ห้องเสื้อชอบค่ะ ใส่เสื้อผ้าฉ่ำอืม
ไหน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 เล่าหน่อยสิวันนี้มีเทคนิคยังไงในการต้อนเข้าด้อมนะไหนไหนเล่าสิ
เออเห็นด้วยเหรอคะ
อ่าฮะ
เอาวิธีการเหรอคะทำตัวน่ารักไงคะ บอกไม่ได้หรอกค่ะ แค่น่ารักทำได้ไหมล่ะมา
เทคนิคเทคนิคใครเทคนิคมันใช่ไหม
ใช
เอ่ อ
อย่าบอกค่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาแย่งด้อมหนูไปหมด
เอา เอาเห็นเดินเดินเดินแล้วก็แจกอะไรนะ
ได้อยู่ ได้อยู่
อย่าไปบอกเขาสิ
แจกอะไร
ได้อยู่
คะ
แจกอะไรนะแจกเป็นอะไรนะ
ได้อยู่
แจกหัวใจ
แจกหัวใจโอ้โห
ได้
ไม่ไม่เห็นแจกให้พวกพี่เข้าด้อมเลยนี่อ่ะ
อ้าวเข้าหนูเข้าไหมคะ
อ่ะเอามาเลยเอาเอาใบมาเลย
อ้าว
อ่ะแต่ไงยอดยอด
ได้อยู่
ค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
ได้อยู่
ยังยังไม่ถึงสิบเลยค่ะ
ฮะ
สิบ
เท่าไหร่นะ
สิบ สิบแล้วก็เติมเลขศูนย์สองตัว
พัน
ยังไม่ถึงเลย
มาแล้ว
อืมจะเอา
ใกล้แล้ว
ได้แล้ว
แล้วจะเอาเท่าไหร่
ใกล้แล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
จะเอาสักสามด้อมค่ะ
สามพัน
สามไม่ใช่สามพันสามด้อมก็ประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้า
ก่อนเข้ากองช่วยหนูด้วยนะคะ
ต้องต้องทำยังไงกัน
นั่นน่ะสิคะต้องทำเองถึงจะเข้าเนี่ยจะให้เต้นหรือจะอะไรก็ว่ามาเลย
อ่าเต้น TikTok ไปเลยอ่ะ
นะ
ใช่
ทำคอนเทนต์เยอะๆลูก
ได้ค่ะ
ได้อยู่รอตีม้าอย่าอาย
ขอบคุณค่ะอยากเห็นอะไรก็แบบพิมพ์มาได้เลยทักมาบอกได้เลย
เออวันนี้วันนี้โอ้โหทั้งทั้งสองงานแล้วตั้งแต่งานงานเมื่อวาน
เมื่อวาน
โอลิฟเชียร์ใครบ้างลูก
ถ้าวันนี้ใช่ไหมคะ
เอาเอาเมื่อวานด้วยแล้ววันนี้ด้วย
เอาเมื่อวานด้วยก็คือตรงโพลหนูเลยที่หนูบอก
ตรงไหมอ่า
อ่า
ไปตรงเลยถือหวยก็ถือถูกเลย
อืม
ใช่ก็คือเชียร์ปาด้าเชียร์พิงค์เชียร์พี่แคทแล้วก็เชียร์ปังปังแล้วก็เข้าสี่เลย
อืม อ่าปัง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 อ่า
อืมใช่
แล้ววันนี้ตรงใจไหม
วันนี้ก็อยู่ในโพล top สามเหมือนกันค่ะ ใช่คือใครก็ได้หน้าเวทีแบบ
อืม อ๋อ
ใครดีที่สุดก็ไป
ได้ไปเจอ
สนิทสนิทใครเป็นพิเศษบ้างครับ
ใช่
แต่ถ้าสนิทที่สุดก็คือแพรพลอย คือจะกรี๊ดแพรพลอยเป็นพิเศษค่ะ
อืม
เพราะว่าเราแบบแข่งด้วยกันที่นครพนมแล้วเป็นคู่จับมือด้วย
อืม
ก็ให้ให้กำลังใจเพื่อน
อ่
ใช่ก็อยากให้
ให้ให้ไปต่อได้
า
เพื่อนเข้าวง
จะได้ไปเจอกันในเวทีใหญ่
กองใหญ่
อ่
ต้องดึง
อืม
า
เพื่อนไปด้วย
ใช่
อ่า
อ่า
ค่ะ
บอกเขาให้สู้ๆไงมีโอกาส
ใช่มารอรับตลอดแหละ
เป็นไงเป็นเป็นไงบอ่กบอกเขาแบบว่าเออแพรพลอยแกพลาดอะไร
ใช
เอ่อตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยแบบให้เพื่อนแบบว่าเออ enjoy กับ moment
งั้นก่อนนิดนึงโอเค
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้กัน
ก็ยังมีเวลายังมีเวลายังมีอยู่อีกหลายจังหวัด
ใช่
ก็
ค่ะ
เป็นไปได้ที่จะไปเจอที่เวทีใหญ่
แล้วเดี๋ยวกิจกรรมของน้องโอลิฟจะมีมีอะไรไหมครับช่วงช่วงสิ้นเดือนนี้หรือว่าจะพักผ่อนแล้ว
อ๋อ อ่าเดี๋ยวจะ
ช่วงปีใหม่
ก็เรียกว่าพักผ่อนปีใหม่ก่อนแล้วกันค่ะอืม
เรื่องปีใหม่แล้ว ไม่กี่วัน
แต่ว่าก็ไม่ได้เงียบหายไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะไลฟ์ไลฟ์บ่อยๆไลฟ์ทุกวันให้แฟนคลับเห็นค่ะ
อ่า ครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ต้นต้นปี
แล้วก็ ใช่ปีหน้าก็คือมีแผนเรียบร้อยแล้วมาเริ่มกัน
แต่มาแล้ว หนึ่งในนั้นพี่อันนี้ด้วยนะราชบุรีวันที่สิบแปดมาด้วยนะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
พี่ก็เริ่มชวนหนู
ราชบุรีอย่าลืมไปนะคะ
นะ สิบแปดนะวันที่สิบแปด
สิบแปดมกราคม
มกราใช่ใช่
ล็อกเลยล็อกเลย
ก็ final ละพอดีเริ่มชวนวันที่เจ็ดกับสิบ ห้าแล้วก็เดี๋ยวยี่สิบเก้าเนี่ยจะถึงแต่แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเที่ยวปีใหม่ก็เลยไม่
อ๋อใช่ค่ะได้เลยค่ะสิบแปด
เจอกันสิบแปดนะจ๊ะนะ ยินดีขอให้มามาเที่ยวเล่น
ขอบคุณค่ะไปแน่นอน
อ่ะ ครับช่วงช่วงใกล้ใกล้สิ้นปี
อ่า
Merry Christmas แล้วก็ปีใหม่ด้วยให้ น้องโอลิฟ
ค่ะ
อวยพรให้แฟนๆหน่อยครับ
อืม ได้เลยค่ะก็ขอให้พรให้ทุกคนนะคะแบบว่าสุขสมหวังนะคะมีความสุขทุกๆวันเนาะ happy กับทุกอย่างนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปเจอแต่คนดีๆนะคะเจอสังคมดีๆแล้วก็เอ่อทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะอืมไม่ต้องเสียดายอะไรเลย
อืม สุดท้ายนี้ก็เชิญชวนให้ติดตาม ช่องทางของของเราหมดทั้งหมดเลยอีกรอบหนึ่ง
รอบ เอารอบเลยตัวเองเลย
โอเคค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะโอลิฟมิสแกรนด์นครพนมค่ะ สามารถเข้าด้อมมาได้นะคะ เขียนว่าด้อมขนมปังค่ะ ภาษาไทยด้อมขนมปังค่ะ แล้วก็ TikTok นะคะ เขียนคำค้นหาได้เลยว่ามิสแกรนด์นครพนมหรือว่าโอลีฟนครพนมก็จะขึ้นเลย add กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคโลกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ